ขออนุญาตยกอ่อนยกคู่ซะก่อนค่ะขึ้นยกแรกแหกที่มันเพิ่นว่าเฮือนมีพอก่อมีคู่จีปู่มีวาดปูศาสตร์หาเหลื่อมหาลายบ่ว่าสิเป็นหมอลำน้อยค่ะบ่ว่าสิเป็นหมอลำใหญ่ขึ้นสู่ห่านขึ้นสู่เวทีเพราะฉะนั้นแล้วให้ระลึกนึกหายกไว้ใส่เก่าเท่าไว้เนื้อเสียนค่ะคุณอาจารย์นุรงค์ชัยภักดิ์คุณอาจารย์ดอกอ้อจันเมืองผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชารองวิชาลำให้ผู้ขาได้เป็นหมอลำเท่าสุเมอนีสาธุกลุ่มเลื่อมเด้ออีแม่เด้อให้มันได้ลำสู่งานเด้อที่รับไปบ่หลายดอกวัง80งานนี่ละเดือนนี่โอละนอ เอาละบัดนี้ว่าขันสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังล้วนแต่นอพุทธังตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ขันเจ้าทินเจ้าฐานขันเจ้าบ้านเจ้าเมืองตลอดทั้งแม่เจ้าธรณีลาจังว่าสาธุเด้อผู้ขาลำมือนี่ให้มาปกมาบังให้มากังให้มาลำยามลำร้องโอ้ยละนวพระคุณเอ๋ยมาเด้อเมื่อขึ้นไปพ่อคุ้ยไงทั้งมุกดาหารโมมันโมมาบ่จักคนนี่เอาลูกมาก่อนใจลำก่อนไปยกน้ำกันซะก่อนค่ะยกแรกแหกมัน ละแม่นว่าเด้อนายแม่นว่าเด้อนายข้าสาธุเด้อข้าจะย่อมือไหวมือไหวคุณครูผู้สอนสั่งคุณครูบาอาจารย์ข้าจะยกใส่เก่าใส่เก่าทเวลาใบบังเสียนเทียนขันหน้าขอนิมนต์อปองเทียนขันห้าขอนิมนต์อปองของอาจารย์สั่งไว้ให้เติมตั้งเติมแถมขอให้แนมนำข้าเจรจาจับใส่ไหลเด้อพอไหลออกมาดังน้ำดังน้ำผู้ย่ามเบายาจนฝูงโมคนมานี่คันละนาหน่อยใหญ่ไผนั่นเด้อไผได้ยินแล้วยองแล้วยองข้างโอ้น้ำพอนั้นแล้วขอให้จำใจน้อมใจน้อมถนอมพ้นเฮียงข้างบางที่เด็กน้อมน้อยสาวแสแก่สมพอเอ้ยพอขอให้จิตจอดลมจอดลมมาลงหทีทางเมือคุณนั่นเด้อคุณ พระสงฆ์องค์การละโมสามเณรน้อยมาคอยเลี้ยงเยี่ยผู้เตรียมตัวทุกทีในเด้อพอกันในคณะเมื่อนี้สิลำเล่งแข่งขันพุทธนาคนั่นละหมอนอยู่ในดินกับคุณศิลนีสนอคุณธรรมเป็นมนต์กลกังให้มาบังมาเยี่ยมเขาเตรียมตัวถูกสิ่งปิงคลาพาเจ้าทางเอาอรหันไว้ทุกสารคุณพ่อบิดาไว้ทุกสารคุณแม่มารดาคุณครูบานีสนอจวนเห็นหมู่เทียนอยู่ในธรรมภาษายามผู้นำเวสผมเป็นใหญ่ เดือข้าประดับดอกไม้บูชาไหว้แก่นธรรมทุกสิ่งลำสกุลโลกศักดิ์สิทธิ์คอยมานิมิตละแห่งตนตัวขาคุณครูภาษาละนอคุณอ้อขอให้นำมาสอยได้ตกตำต้อยถอยลาทาเสียผู้ถอยลา ทาเสีย แล้วงานอยู่ดอกมันนี่ ใบอ้อจบอยู่ นี่ละพี่น้องเพิ่นว่าเฮือนมีพอก็มีคู่ จีปูมีบาดปูศาสตร์เบิงเหลื่อมเบิงไล่เพิ่นว่าทางเส้นเขาอย่าไปกวดน้ำปุกอย่าไปเที่ยวทางหกป่าดงเสือหายเสือใบเจ้าบ่มีไทยสีซอยบัดเถื่อจอยแล้วนั่นมาขี่เหียนบ่ปานเพิ่นบอกให้ลืมพระแก้วทรงองค์ตัวละแม่องค์ที่แรกนั่นคือคุณบิดอนมารดาค่ะต่อรองลงมาเป็นคุณครูบาอาจารย์ผู้ขาลัดดาวันชัยภาขอยกแสเก่าเท่าไว้เนื้อเสียน แล้วบัดนี้ก่อนสิไปหน้ามาหลังก่อนสิไปหลังมาหน้า10 นิ้วผู้ขาลัดดาวันชัยภักดิ์ขอกราบคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้เจ้าที่เจ้าทานแม่นางหน่อยธรณีแล้วต่อรองลงมาขอน้อมกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ทางพระพุทธศาสนาแล้วที่ลืมบ่ได้นั่นกราบสวัสดีไปทั้งผู้นำหมู่บ้านบ่ว่าสิเป็นคุณพ่อกำนันคุณพี่ผู้ใหญ่บ้านคุณพ่ออบต.ฝ่ายรักษาความสงบทุกกรรมทุกฝ่ายแล้วที่ความบ่ได้อีหลีนั้นกราบสวัสดีไปทั้งคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผู้เป็นเฒ่าเป็นแก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้หูหลายเห็นหลายผู้หูน้อยเห็นน้อยผู้มีการศึกษาเจริญข้าราชการพ่อข้าประชาชนที่มาร่วมสโมสรสามัคคีทำบุญแล้วก็มาให้กำลังกำลังใจหมอลำหมอแค้นในคำขึ้นมันนี่นั่นผู้ขานั่นบ่มีอย่างตอบบุญแทนคุณนอกจากเสียงร้องกับเสียงลำขึ้นอยู่ทั้งเวทีเมื่อนี้บ่ขอรับรองห้องโตว่าสีลำมวนลำดีออกตนออกโตไว้สะก่อนหาเหตุอันใดออกไปบ่ถือคู่แสดงออกไปบ่เป็นตะดูแก่ตาขออภัยพ่ออภัยแม่เพิ่นกันยังว่าสีตีนย่อมพาดนักปาดย่อมลงหงคำถือบวงควายบอกตู้ตื่นไทยสิภาษาอย่างใดกับคนอย่างสองขาตั้งแต่ควายไทยหน้าสีขากันยังลมผัวเมียโคมกันแล้วแทงโลกกันยังปืนเมียบ่จับใส่ให้บ่มีเขาง่ายดังง่ายได้บ่มีเขาง่ายได้ อันนี้แม่นลูกสาวลานี่ออกตนออกตัวสะก่อนเพราะว่าคนฟังน่ะหลายคนหมอลำเมื่อนี้นั่นสองปากยากหัวใจเถื่อสิถือใจคนใดตัวละแม่สุภาษิตโบราณเพิ่นว่าจังสี่ตัวละแม่เพิ่นว่าหน้าจิตตังคนนั้นมักบอกคือกันมนุษย์ขี่เม่นเด่นแกนมักไปห้อยแง่พันงอนเอาแน่นอนอีหยังก็บ่ได้บางคนมักแกงไก่บางคนมักแกงป่าบางคนมักกัญชาบางคนมักเหล้า แต่ไอ้รักพ้นนี่กันยังมักเดา มักเดา เดาโอ้ยมาเดาเท่าเธอเด้ มักเดาเมียยิ่งมักน้อยไงบาดเศร้าแล้วกับไตว่าแม่นคนเป็นลอยเบิ่งเล่ากะจนจอย สมมติเด้อเท่าสมมติว่าจอย เบิ่งเล่ากะจนจอยบ่แม่นเป็นสังนี้ ผลพ้อยได้ ช่วงโควิด สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์พุ่นทวน ทวนโพดทวนต้นจนเต็มจุลู อ่ะเดี๋ยวเดินก่อนเว่าก็แม่เจ้าภาพสักก่อนออกตนออกโตทั้งรองทั้งล่ำไว้แล้วบัดนี้เดินก่อนพี่อาจารย์นักดนตรีพอเว้าลายยายหางมันสีสวยไปหนา